เข้ามาเลยค่ะ
ไฮปู
ฮัลโหล
อ่าฮะขอถามอะไรหน่อยดิพร้อมปะ
อ่ะลุยเลยจ้ะ
คนมักเข้าใจผิดปูเรื่องอะไรบ้าง
แรงตรงสร้างภาพ
แล้วตกลงสร้างภาพหรือเธอสร้างกระแส
แล้วแต่จะคิด
หืม
พี่คะ ปูชอบลุคนี้มากเลยอะผมสวยเป๊ะ ไม่มีดีด
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ดีดคืออะไรอ่ะเห็นช่วงนี้มีแต่คนบอก
ผมเรียงเส้นสวยแบบนี้ ไม่ฟูไม่ดีด เห็นไหมคะ
แล้วปูชอบผมหนีบหรือผมม้วนมากกว่า
อะไรก็ได้ค่ะ แต่ขอไม่ฟูไม่ดีด
นอนวันละกี่ชั่วโมงปกติ
อย่างต่ำ8
ตื่นมาทำอะไรก่อน
เช็คหน้าเช็คผมสิคะ
ออกจากบ้านแบบหน้าสดเลยได้ไหม
โอ๊ยได้สบายมาก ผิวไม่ต้องรองพื้นเลยค่ะเพราะคนทำความดี
เฮ้ยจริงเปล่า
ผิวจะสวย
ตอบเป็น status ใน IG เลยนะ
แน่นอน
เคยหน้าพังผมพังบ้างไหมปู
<gasps> No หน้าไม่เคยพังค่ะ แต่ผมเคยค่ะ ผมชี้ฟูไม่เลิศเลย
จริงดิเอ้าแล้วผมพังแล้วทำไงอ่ะ
ให้คนรู้ใจดูแล
เอ้ยใครอ่ะ ใช่เหรอ
Tresemme
เราก็นึกว่าแฟน
คุณพี่คะ คุณน้องชอบมากเลยเลิศผมสวย เจอกันนะคะ see you
ปูกล้าใส่ชุด Victoria's Secret เดินแบบไหม
กล้าจ้ากล้าเดินค่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะได้เห็นปูใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายแบบ
กล้าจ้างก็กล้าถ่ายค่ะ
ผู้หญิงเซ็กซี่ที่สุดตอนไหน
ตอนเพิ่งตื่นแล้วผมยังสวยอยู่
แล้วเคยมีผู้ชายเห็นบ้างยัง
คำถามร้ายนะยูถามไม่ได้
เอาก็อยากรู้แล้วเดทแรกตอนอายุเท่าไหร่ครับ
6 ขวบ
เฮ้ย6 ขวบเองเหรอ
นั่งชิงช้ากินไอติมกัน
นึกว่าทำอะไร first kiss ตอนไหนอะ
อุ๊ปส์บอกไม่ได้เดี๋ยวแม่รู้
<laughs> ชอบแรปหรือป๊อปมากกว่า
ก็เคยชอบแรปอยู่นะ
ชอบเข้มๆหรือตี๋
ไม่เคยลองเข้มแต่ขอให้เป็นคนดี
ๆปกติเทผู้ชายบ่อยไหม
โอ๊ยแล้วแต่อารมณ์
แล้วเคยโดนเทบ้างปะ
สวยยังปูเหรอ ไม่เคยค่ะ
เฮ้ยใช่เหรอ
ก็มีอยู่บ้างนะ
แฟนชอบหอมปูตรงไหนที่สุด
หอมผมสิคะ
อกหักหนักสุดนี่ตอนไหน
จำไม่ได้ละ
แน่ใจเหรอ อกหักนี่ตัดผมสั้นไหม
โนค่ะ รักผมมากกว่าผู้ค่ะ
เคยคิดจะเปลี่ยนทรงผมบ้างปะ
คิดค่ะ แต่ต้องไม่ฟูไม่ดีด
ทำไมผู้หญิงต้องเน้นไม่ฟูไม่ดีดตลอดเลย
อ้าว ถ้าผมฟูและดีด
อ่ะฮะ
เราจะทำแบบนี้ได้หรอคะ พี่คะไปได้แล้วค่ะ หนูขอทำงานแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวขอคำถามสุดท้ายก่อนแฟนเก่านี่ one way หรือ return ครับ
ขอ my way แล้วกันค่ะ
เลิศ
อ่ะพี่หนูซีเรียสค่ะ หนูขอทำงานก่อนค่ะ เดี๋ยวหนูไม่สวยนะคะ
โอเคบ๊ายบาย